พวกเขากำลังฉลองสนุกสุดเหวี่ยงจนกระทั่งประตูถูกผลักเปิดออก ชายชุดดำก้าวเข้ามาดวงตาเย็นเยียบจ้องตรงมา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังก้อง FBI อยู่ตรงนี้ หัวใจหยุดเต้นทุกสายตาตื่นตระหนก แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน พวกเขาจะหนีรอดได้หรือไม่หรือคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขา เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องนี้มีแต่ความตึงเครียดความลุ้นระทึกและหักมุมที่คุณคาดไม่ถึง พวกเขาฉลองอย่างสะใจจนรู้ว่า FBI อยู่ตรงหน้า เสียงเพลงกระหึ่มก้องไปทั่วห้อง ไฟนีออนสีแดงสาดส่องเป็นจังหวะ แก้วเครื่องดื่มกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง เสียงหัวเราะดังแข่งกับเสียงเพลง อากาศร้อนอบอ้าวจากไอคนและควันบุหรี่ กลิ่นเหล้าผสมกับกลิ่นน้ำหอมแรงจัด ชายหนุ่มสามคนกระแทกแก้วลงโต๊ะ คืนนี้เราคือราชาคนหนึ่งตะโกน เสียงเชียร์ตอบรับอย่างสะใจ เงินสดปึกใหญ่ถูกโปรยลงบนโต๊ะ เสียงไพ่ดังแปะกับพื้นโต๊ะไม้ ผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะแล้วคว้าเงินขึ้นมา แต่แล้วทุกอย่างหยุดชะงัก ประตูถูกผลักออกอย่างแรง เสียงรองเท้าหนักกระทบพื้นเป็นจังหวะมั่นคง เงาดำหลายร่างก้าวเข้ามาในห้อง ทุกคนหันขวับไปทางเดียวกัน ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง เหงื่อเย็นไหลซึมลงข้างขมับ ชายร่างสูงในสูทสีดำยืนอยู่ตรงประตู สายตาของเขาคมกริบ ป้ายตราสัญลักษณ์ที่อกเสื้อสะท้อนแสงไฟ ตัวอักษรสามตัวเด่นชัด FBI มือของชายหนุ่มเผลอกำแก้วแน่น เสียงเครื่องดื่มกระเพื่อมเบาๆในแก้ว ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเงียบลงกระทันหัน หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับกลองศึก ชายชุดดำก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นสะท้อนก้อง คืนนี้สนุกกันดีนี่ เสียงนั้นเย็นชาแต่แฝงแววคมกริบ ชายหนุ่มพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ เพื่อนข้างๆเริ่มขยับตัวอย่างไม่สบายใจ ชายชุดดำหยิบแฟ้มออกมาจากกระเป๋า รูปถ่ายใบหนึ่งหล่นลงบนโต๊ะ ภาพใบหน้าชัดเจน เป็นหนึ่งในพวกเขาเอง ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ สายตาของเขาจับจ้องรูปถ่ายตรงหน้า นั่นคือใบหน้าของเขาเอง ราวกับทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงเพลงที่เคยดังกระหึ่ม ตอนนี้ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ นิ้วของเขาเผลอเกร็งจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ ชายชุดดำเงยหน้าขึ้นมอง แววตานั้นนิ่งสนิทราวกับอ่านทะลุความคิด ดูเหมือนคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนาน เสียงนั้นก้องอยู่ในหัว ร่างกายของเขาแข็งทื่อ ไม่มีใครกล้าขยับตัวแม้แต่น้อย มือของ FBI ค่อยๆเปิดแฟ้มอีกหน้า ตัวหนังสือเล็กเรียงกันเป็นระเบียบ รายชื่อวันเวลา สถานที่ ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ชัดเจน ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกบีบออกจากอก เพื่อนข้างๆกระซิบเสียงสั่น นี่ พวกมันรู้ได้ยังไง ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆ เสียงเหรียญตกกระทบพื้นดังขึ้นเบาๆ มันกลิ้งช้าๆไปหยุดตรงรองเท้าของชายชุดดำ สายตาของเขาต่ำลงมอง ริมฝีปากกระตุกเป็นรอยยิ้มบาง แต่แววตานั้นเย็นเยียบ ฉลองกันต่อไหม เสียงของเขาเรียบง่ายแต่กดดัน ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนหัวใจร่วงลงไปที่ตาตุ่ม ร่างกายสั่งให้ลุกขึ้นและวิ่งหนี แต่ขาแข็งจนขยับไม่ได้ ชายชุดดำค่อยๆเอื้อมมือไปด้านหลัง ดึงบางอย่างออกจากเข็มขัด เสียงคลิกดังขึ้นก้องในความเงียบ กุญแจมือสีเงินสะท้อนแสงไฟ ห้องทั้งห้องเย็นลงราวกับอุณหภูมิลดฮวบ ทุกสายตาจับจ้องสิ่งเดียวกัน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ชื่อของคุณคือ ชายหนุ่มกลืนน้ำลายฝืดเคือง เขารู้ว่าคำตอบเดียวที่พูดออกไปตอนนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป ริมฝีปากของเขาแห้งผาก ลำคอรู้สึกเหมือนถูกบีบรัด ดวงตาของทุกคนจับจ้องมาที่เขา แม้แต่เพื่อนข้างๆยังหายใจไม่ทั่วท้อง ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขากดทับลงบนโต๊ะ ฉันจะถามอีกครั้ง เสียงของเขาเย็นชานิ่งสนิท ชื่อของคุณคืออะไร มือของชายหนุ่มสั่นเล็กน้อย เหงื่อซึมออกมาตามไรผม เขาสบตากับชายชุดดำเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะเบือนหน้าหนี เขาคิดจะโกหก แต่เขารู้ดีว่าพวกมันรู้อยู่แล้ว ทุกอย่างอยู่ในแฟ้ม ทุกข้อมูลทุกความเคลื่อนไหวทุกความลับ เขาถูกจับตามองมาตลอด เขาหายใจเข้าเต็มปอด พยายามบังคับเสียงตัวเองให้มั่นคง ริมฝีปากขยับช้าๆ อาผม ทันใดนั้น เสียงดังปังก็ดังก้องทั่วห้อง ทุกคนสะดุ้งเฮือก เสียงกระสุนฝังเข้ากับกำแพงด้านหลัง เศษปูนร่วงลงพื้น ผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้องสุดเสียง ชายชุดดำยังคงนิ่ง แต่มือของเขากุมปืนไว้แน่น ปลายกระบอกปืนยังอุ่นจากแรงกระแทก เขามองชายหนุ่มอย่างไม่แสดงอารมณ์ ฉันไม่ชอบเสียเวลา เสียงของเขาต่ำแต่ทรงพลัง ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงกระเพื่อมในอก ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพื่อนของเขาหลายคนเริ่มถอยหลังไปติดกำแพง มีบางคนกำลังมองหาทางหนี แต่พวกเขารู้ดีว่าไม่มีทางรอดง่ายๆ เสียงก้าวเท้าอีกชุดหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ชายในชุดสูทอีกคนเดินเข้ามา เขาดึงโทรศัพท์ออกมาแนบหู พยักหน้าช้าๆแล้วพูดด้วยเสียงเรียบ ยืนยันแล้วเป็นพวกมันแน่นอน ชายชุดดำลดปืนลงเล็กน้อย แต่สายตาของเขายังไม่ละไปจากชายหนุ่ม ชื่อของคุณ คราวนี้ไม่มีทางหนีอีกแล้ว ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าลึก เขากำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ แล้วในที่สุด เขาก็พูดออกมา อีวาน อีวานรอสซี่ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ดวงตาของชายชุดดำเป็นประกายวาบ เหมือนนักล่าที่พบเหยื่อตัวสำคัญ เสียงหน้ากระดาษถูกพลิกดังขึ้น ชายอีกคนเปิดแฟ้มในมือ ตัวอักษรปรากฏอยู่บนนั้น อีวานรอสซี่ ผู้ต้องสงสัยหมายเลขศูนย์หนึ่งเจ็ด ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังปิดล้อมเขา อากาศในห้องเริ่มหนักอึ้ง เสียงดนตรีที่เคยดังตอนนี้กลายเป็นแค่เสียงสะท้อนเบาๆ สายตาของทุกคนยังจับจ้องมาที่เขา บางคนถอยห่างราวกับไม่อยากเกี่ยวข้อง เพื่อนสนิทของเขากำหมัดแน่น แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา ชายชุดดำยกกุญแจมือขึ้น เหล็กเย็นเฉียบสะท้อนแสงไฟ อีวานรอสซี่ เขาเรียกชื่อซ้ำช้าๆ เหมือนจะตอกย้ำให้ทุกคนจดจำได้ คุณถูกจับกุม หัวใจของอีวานแทบหยุดเต้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เขาพยายามคิดหาทางออก แต่รู้ดีว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว เขาเผลอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เสียงปืนขึ้นลำทำให้เขาชะงัก ชายชุดดำขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว ห้ามขยับ เสียงนั้นเย็นเยียบ มือของอีวานกำแน่น สมองของเขาทำงานอย่างหนัก แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงจากวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น แจ้งหน่วยทั้งหมด เป้าหมายหลบหนีออกจากประตูหลัง ทุกสายตาเปลี่ยนทิศไปทันที ชายชุดดำสบถเบาๆ แล้วออกคำสั่งเด็ดขาด ตามไปเดี๋ยวนี้ เจ้าหน้าที่หลายคนพุ่งตัวไปที่ประตู อีวานเห็นโอกาสเดียวที่เขามี มือของเขาเอื้อมไปใต้โต๊ะ ปลายนิ้วสัมผัสกับด้ามปืนที่ซ่อนไว้ เขากำด้ามปืนแน่น เหล็กเย็นเฉียบส่งความรู้สึกเสียววาบไปทั่วร่าง หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกจากอก เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ดังอยู่รอบตัว ทุกอย่างกำลังจะพังทลายลงต่อหน้าเขา อีวานรู้ดีว่าเขามีเวลาเพียงเสี้ยววินาที เขาต้องตัดสินใจตอนนี้ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วกระชากปืนออกจากใต้โต๊ะ เสียงโลหะเสียดสีกับไม้ดังขึ้นแว่วๆ ชายชุดดำตวัดสายตากลับมา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสัญชาตญาณนักล่า อย่าทำแบบนั้น เสียงเตือนดังขึ้นทันที ปืนของเจ้าหน้าที่อีกสองนายถูกชักออกพร้อมกัน เล็งมาตรงเขาพอดี อีวานกัดฟันแน่น นิ้วชี้ของเขาแตะไกปืนเบาๆ มือของเขาสั่นเล็กน้อย สมองของเขาวิ่งไล่หาทางออกสุดท้าย ถ้าลั่นไกตอนนี้ เขาอาจจะถูกยิงก่อนที่กระสุนของเขาจะออกจากรังเพลิง แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย เขาจะถูกจับแล้วทุกอย่างจะจบสิ้น แค่คิดถึงสิ่งที่รออยู่หลังห้องสอบสวน ความมืด การทรมาน อีวานรู้ดีว่ามันจะไม่ใช่แค่การคุมขังธรรมดา เขาสบถในใจ สายตากวาดไปรอบห้อง แล้วเขาก็เห็นบางอย่าง ขวดแก้วเหล้าที่เหลืออยู่บนโต๊ะ เขาตัดสินใจในเสี้ยววินาที มืออีกข้างคว้าขวดแก้วขึ้นมา แล้วฟาดมันลงกับขอบโต๊ะอย่างแรง เพลง เศษแก้วแตกกระจายไปทั่วพื้น บางชิ้นกระเด็นไปโดนขาของเจ้าหน้าที่ พวกเขาเผลอสะดุ้งไปเสี้ยววินาที แค่นั้นก็พอแล้ว อีวานพุ่งตัวไปข้างหน้า เขาผลักโต๊ะกระแทกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ที่สุด เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด กระสุนเจาะเข้าไปที่กำแพงและขวดเหล้าที่วางอยู่ กลิ่นแอลกอฮอล์คละคลุ้งในอากาศ อีวานกระโจนไปทางหน้าต่าง เขายกแขนขึ้นบังหน้า แล้วพุ่งทะลุกระจกออกไป เพลงงง ความเจ็บแสบแล่นพล่านไปทั่วแขนและไหล่ แต่เขาไม่มีเวลาสนใจมัน ร่างของเขากระแทกกับพื้นถนนด้านนอก กลิ้งไปสองตลบก่อนจะหยุดนิ่ง เสียงตะโกนดังไล่หลังมา มันหนีไปทางซอยตะวันตก ไฟฉายเริ่มสาดส่องมาในความมืด อีวานกัดฟันลุกขึ้นทั้งที่เจ็บไปทั้งตัว เขาหันมองซอยตรงหน้า เส้นทางเดียวที่นำไปสู่อิสรภาพ หรืออาจจะจุดจบของเขาเอง อีวานกัดฟันแน่น เสียงไซเรนดังแว่วมาแต่ไกล เงาของเจ้าหน้าที่ไหววูบอยู่ด้านหลัง เขาต้องวิ่งเดี๋ยวนี้ เขาพุ่งตัวเข้าไปในตรอกแคบๆ กลิ่นเหม็นอับของขยะลอยคลุ้ง น้ำเน่าเสียจึงนองตามพื้น ฝ่าเท้าของเขากระแทกแอ่งน้ำเสียงดังสาดกระเซ็น แต่เขาไม่สนใจ เขาต้องหนีให้เร็วที่สุด เสียงฝีเท้าหนักของเจ้าหน้าที่ดังตามหลังมา หยุดเดี๋ยวนี้มันไม่มีทางหนีรอดไปได้ แสงไฟฉายสาดมาโดนหลังของเขา เงาของเขาพุ่งยาวไปตามกำแพงสกปรก อีวานหักเลี้ยวเข้าซอยเล็กอีกซอย ข้างหน้ามีรั้วเหล็กสูงขวางอยู่ เขากลั้นหายใจแล้วเร่งฝีเท้า ก้าวเท้าขึ้นไปบนถังขยะข้างๆแล้วกระโจนขึ้นเกาะขอบรั้ว ลวดหนามบาดแขนจนรู้สึกแสบแปลบ แต่เขากัดฟันแล้วดีดตัวข้ามไป ตุบ เขาลงพื้นอีกฝั่งได้สำเร็จ เขาหอบหายใจหนัก เสียงฝีเท้าหนักของเจ้าหน้าที่ใกล้เข้ามา เขาต้องไปต่อ อีวานพุ่งทะยานไปข้างหน้าอีกครั้ง ซอยข้างหน้าทอดยาวสู่ถนนใหญ่ ถ้าไปถึงตรงนั้นเขาอาจจะแฝงตัวไปกับฝูงชนได้ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงกระสุนนัดหนึ่งดังขึ้น ปัง แรงกระแทกเหมือนค้อนหนักๆทุบเข้าที่ไหล่ซ้ายของเขา ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่าง ขาของเขาเสียหลัก ร่างทั้งร่างล้มกลิ้งไปกับพื้นอย่างแรง หัวกระแทกกับพื้นซีเมนต์จนรู้สึกมึนงง เลือดอุ่นๆไหลซึมออกจากบาดแผล อีวานกัดฟันเงยหน้าขึ้นมอง เงาของเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งเคลื่อนเข้ามาใกล้ ไฟฉายหลายดวงส่องมาที่เขา แสงจ้าแทงเข้าตา มือของเขาสั่น เขาพยายามจะยันตัวลุกขึ้น แต่แรงของเขากำลังจะหมดลง เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงเย็นเยียบก็ดังขึ้นอีกครั้ง จบแล้วอีวาน เงาของชายชุดดำยืนอยู่ตรงหน้าเขา ปืนในมือยังคงชี้ตรงมาที่เขา ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงหอบหายใจของเขาเท่านั้นที่ดังอยู่ และตอนนี้ เขารู้แล้วว่าไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป อีวานหอบหายใจหนัก ความเจ็บปวดจากบาดแผลทำให้สติของเขาเริ่มพร่าเลือน เลือดอุ่นๆไหลซึมออกจากไหล่ซ้ายชโลมลงบนพื้นซีเมนต์สกปรก สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงามืดตรงหน้า ชายชุดดำยืนอยู่ตรงนั้น ปืนยังคงจ่อมาที่เขา ดวงตาเย็นเยียบไร้อารมณ์ อีวานพยายามจะลุกขึ้น มือข้างหนึ่งยันพื้นไว้ฝืนร่างกายที่อ่อนล้า แต่แรงของเขากำลังจะหมด เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่คนอื่นดังใกล้เข้ามา แสงไฟฉายจ้าแทงเข้าตา บีบให้เขาต้องหรี่ตาลง เขาแพ้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้น เขายังคงใส่แย้ยิ้มบางๆบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อและคราบเลือด แบบนี้ก็แฟร์ดีนะ เสียงของเขาแหบแห้งแต่เต็มไปด้วยเสียดเย้ย ชายชุดดำมองเขานิ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆ จากนั้นเขาก็ลดปืนลง นายเป็นคนฉลาดอีวาน น้ำเสียงราบเรียบแต่ฟังดูมีบางอย่างแฝงอยู่ แต่ฉลาดแค่ไหนก็คงหนีโชคชะตาไม่พ้น อีวานหัวเราะในลำคอ แม้ตอนนี้เขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่เขายังไม่ยอมหมดหวัง ยังมีบางอย่างที่พวกมันไม่รู้ งั้นก็จับฉันไปสิ เขาพูดพร้อมกับเอนตัวลงกับพื้น ปล่อยให้ร่างกายพักจากความเจ็บปวด เสียงกุญแจมือดังขึ้น แกรก ข้อมือของเขาถูกล็อกแน่นด้วยเหล็กเย็นเฉียบ เจ้าหน้าที่อีกสองนายเข้ามาพยุงเขาขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะถูกพาตัวไป ชายชุดดำก็ก้มลงกระซิบข้างหูเขาเบาๆ คิดว่าจบแล้วจริงๆหรือ เสียงนั้นแฝงด้วยบางอย่างที่อีวานอ่านไม่ออก แต่เขาไม่มีโอกาสได้ถามอะไรอีก ร่างของเขาถูกลากไปที่รถ เสียงไซเรนดังขึ้นอีกครั้ง ฝูงชนเริ่มมุงดูเหตุการณ์จากริมถนน อีวานพ่นลมหายใจยาว นี่อาจจะเป็นจุดจบของการไล่ล่าคืนนี้ แต่สำหรับเขาแล้ว เกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น